สวัสดีทุกคน ก็วันนี้ก็ อี พี สาม แล้ว วันนี้จะมาลองเล่นในหมวดของการแต่งตัวกันนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่อันที่สองนี้ที่เป็นรูปเสื้อ จิ้มเข้าไปเลย พวกของพวกนี้ก็จะได้มาจาก เอ่อ ในกล่องจดหมายนะคะ เหมือนเวลาเราเล่นเราทำ quest เนี่ยก็จะมีมาให้ นี่มินก็ไม่ยอมเข้ามาเปลี่ยนนะ รอมาอัดคลิปเล่นกับเพื่อนๆนะดูดิ สีผมอะไรเนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็มินมีการ์ดเปลี่ยนตัวละครด้วยนะ มีสามการ์ด แล้วก็มีชุดมีอะไรมาเพิ่มใหม่ ถ้าเรามีอะไรมาเพิ่มใหม่มันจะมาตรงนี้ นี่ก็จะมีทรงผมเสื้อผ้ากางเกงกระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ย หรือเราจะเลือกเป็นอย่างๆก็ได้ แต่ทรงผมทรงนี้ก็สวยดีนะ นี่เราไม่จำเป็นต้องใส่แบบเสื้อแบบสเวตเตอร์อย่างเดียวแล้ว เรามีเสื้ออื่นแล้ว อันนี้เซตนี้สี่ตัวแรกนี้ก็จะเป็นเสื้อของ เอ่อ เซต starter เซตเริ่มต้นที่เราต้องเลือกไปนะ มินเลือกตัวนี้ไปตอนแรก นี่มินก็ได้ชุดมาเพิ่ม อืม สีน้ำเงินก็สวยดีนะ กางเกงยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ ยังไม่มีอะไรมาใหม่ รองเท้าเหมือนจะมีมาเพิ่มนะคู่นี้ อยากได้รองเท้าใหม่จัง อืม ชุดเดทก็สวยดีอะ ใส่กับรองเท้าคู่นี้เป็นไงบ้างทุกคน น่ารักดีเนาะ ถ้าเขามีให้ เอ่อ เปลี่ยนสีปากสี อายแชโดว์ได้ก็คงจะดีอะเนาะทุกคน รู้สึกว่า <laughs> สีมันรุนแรงมากเลย นี่ ถ้าเธอนั้นอยากจะไปเที่ยวทะเลนี่ เป็นไงล่ะเพลงใหม่ของเจ้าหุ่นด้วย ใส่ก็ได้นะ น่ารักดีเหมือนกัน เขา อ c เซสซอรี่เขาก็มีหลายอย่างนะ แต่เขาไม่มีกระเป๋ามาให้อ่ะ ใส่แว่นด้วยอ่ะ แล้วก็เราสามารถจัดเซตเป็นเซตอื่นๆได้อีกนะ แล้วก็ save ไว้นี่ นี่แบบที่หนึ่ง นี่แบบที่สอง นี่แบบที่สาม อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วก็เราก็ save ไว้ ปุ่มนี้ถ้ามันไม่สำคัญจริงๆทุกคนอย่าไปกดนะ มันอาจจะทำให้รีตัวละครแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ ปุ่มเนี้ย ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันขึ้นสีแดงสามใช่ไหม ซึ่งมันเท่ากับตั๋วสามใบที่มิ้นมีอ่ะ ถ้าเราอยากได้แค่เสื้อผ้าใหม่ให้เรามากดตรง shop ตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากรีตัวละครใหม่ให้เรามากดตรงนี้นะจ๊ะ ระวังดีๆนะ เผื่อว่ามันแก้กลับมาไม่ได้ไง ก็ต้องตั้งค่าใหม่นะ มันจะเสียเวลาเอา ใส่หมวกดีไหมอ่ะ ใส่หมวกก็ได้ ไหนลองไปดูเสื้อผ้าหน่อยสิ นี่น่าจะเป็นเซ็ตแพ็กเกจนะเนี่ย เพชรเราก็เยอะอยู่ ซื้อได้อยู่ ก็เป็นเซ็ต เซ็ตแม่บ้าน เซ็ตนายอำเภอ เซ็ตแต่งงานนี่ มันก็จะมีบอกไว้ มัดคอตก็น่ารักดีนะ <laughs> ทรงผมใช้ยี่สิบสี่เพชร อืม เดี๋ยวมิ้นดูก่อนว่ามิ้นอยากได้อะไร <laughs> ไม่เข้ากันเลยอ่ะ ไหนขอไปดูรองเท้าหน่อย อืม น่ารักเลย ซื้อจ้า ปั้ม ปั้ม ติดตั้งทันทีไปเลย นี่ ถูกใจมากเลย สีมันก็ค่อนข้างจะงงๆหน่อยนะ อ๋อ เออเออเออ น่ารัก น่ารัก อืม ชุดแบบนี้น่ารักดี ขอไปดูเดสก่อนละกัน โอ้ เดส เดสสิบบาท ถ้าเป็นกางเกงจะอยู่ที่หกบาท ก็ไม่แพงนะ อยากเป็นดับเพลิงไหมจ๊ะ <laughs> ชุดนี้อ่ะ ชุดนี้คุณหนูมาก ดูแพงมาก อุ๊ย หมวกตัวเอ็มด้วยเธอ ซื้อสิจ้ารออะไร เหมาะกับช่องMALINTสุดๆ นี่ น่ารักนะเนี่ย อืมอืมไหนดูเสื้อหน่อยสิ เสื้อ เสื้อราคาค่อนข้างแพงนะเนี่ย นี่ก็คือไปแบบยี่สิบเพชรแล้วอะ นี่ก็สามสิบเพชรแล้วทุกคน อ๋อ แบบเป็นเซต อุ๊ย น้องน่ารัก น่ารักมากเลย น้องกุ๊กไก่ เก๋มาก ครับเชฟ อู้ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะ ก็น่ารักมากเลยอะ โอ้โห คุณหญิงคุณนายเวอร์ เป็นเมดก็พอไหม <laughs> เป็นอานาน่าอยู่เหมือนเวนส์เดย์อะ ชอบอันนี้อ่ะ น่ารักจัง นี่เราจะซื้อชุดไก่ ซื้อดีไหมทุกคน ช่วยกันคอมเมนต์นะชุดนี้นะ ถ้าถึงสิบคอมเมนต์เมื่อไหร่ก็จะมาซื้อนะ ชุดมาสคอตเนี่ย น่ารักโคตรๆเลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแต่งตัวก่อนนะ นี่ เอาแค่นี้ไปก่อนละกันวันนี้ อย่าลืมนะ ถ้าถึงสิบคอมเมนต์มิ้นจะกลับมาซื้อชุดมาสคอตเซตนั้น มาในส่วนของเกมก็คือตรงนี้ ตอนนี้มิ้นเล่นไปจนถึงเกาะ pro สองแล้วค่ะ นี่คือเกาะของ อี พี ที่หนึ่ง นี้น่าจะ อี พี ที่สอง แล้วก็มิ้นก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆจนถึง pro สอง เดี๋ยวมิ้นจะเล่นสักหนึ่งตาเนาะเอาเพลงของเจ้าขุนออกจากหัวไม่ได้เลยทุกคน <laughs> เออ น่ารักมากเลย ใครจะได้เล่นก่อน เน่
ได้เล่นคนที่สอง
ไม่ใช่เราอีกแล้ว
เก้า
อืม เทคนิคของมิ้นอะ ถ้าตรงเนี้ยมันมีการ์ดสองอะมิ้นจะกดสองก่อนเลย
ตาฉันแล้ว
เพื่อมันจะได้ double ไปที่อื่น แต่ถ้ามันไม่มีแบบนี้ มิ้นก็ต้องเสี่ยงดวงหน่อย
double สี่
นี่ ในตาแรกๆอะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าเราได้ double สองครั้งอะ เราจะได้วิ่งสามครั้ง แล้วเราก็จะได้ตรงเนี้ย สาม มีโอกาสที่จะชนะสูงมาก
เก้า
เขาได้เดินหนึ่ง เราได้เดินสาม ทุกคนก็คิดดูแล้วกันว่าโอกาสชนะมันจะเป็นของใคร
สิบ
ถ้าตอนนี้นะคะ อีพีสามมิ้นได้อัปเกรดพวกการ์ดพวกนี้ไปหลายอย่างแล้วนะคะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวมิ้นค่อยมาเปิดกุการ์ดให้ดูเหมือนกันว่า มิ้นได้ setting อะไรไปบ้างนะ นี่ มัวแต่คุย
เจ็ด
<laughs> มิ้นบอกเลยว่าการ์ดนี้แต่ละใบนี้คือมีความหมายทั้งนั้นนะคะ การ์ดช่วยเหลือตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้วหก
พอเราเล่นถึงด่าน pro สองอ่ะ การที่เราจะชนะมันจะมีล้มละลาย การชนะ point เป็น สิบสี่ point ถึงจะชนะ แล้วก็ชนะเป็น เอ่อ line victory นะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวมิ้นจะวิ่งไปที่ เท่าไหร่ดี สิบดีกว่า
สิบ เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
มาสร้างที่แพงไว้ก่อน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เขาจุดสังเกตคือเขามีสองที่
เจ็ด
แต่เขาได้สี่แต้มเป็นเพราะว่าเขาแลนด์มาร์คสองที่ด้วยนะมันก็เลยมีสี่แต้มแล้วตอนนี้เขาสร้างอีกหนึ่งก็เลยมีห้าแต้มแล้ว
ตาฉันแล้ว
อยากไปลงเก้าอ่ะ
แปด สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเราอยากดักไม่ให้เขาแบบชนะลายวิกก็คือ ลายหนึ่งลายสองลายสาม
สร้างแลนด์มาร์ค
ลายสี่อ่ะ เราต้องสร้างแลนด์มาร์คไว้นะ
หก
เขาจะปิดโอกาสในการ line victory ของเขาเลย
เจ็ด เมืองของฉันต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
นี่การ์ดแรกที่มินจะใช้นะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มินจะไปที่
double หก สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ตอนนี้มิ้นปิดไปสามลายแล้ว เอ่อ มิ้นจะเอา สี่กับหก ไปหกก่อนแล้วกัน
หก
เดี๋ยวถ้าลายที่สองตรงนี้มิ้นสร้างแลนด์มาร์กก็จะปิดลายทั้งสี่เส้นเลย เขาจะไม่มีโอกาสชนะนั้นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตาฉันแล้ว สี่ เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ถ้าเราอยากได้ที่ของเขานะคะ เรากดตรงนี้ ปล้นอาคาร แต่เราดูด้วยนะว่าเขามีการนางฟ้าหรือเปล่า
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
แล้วก็รอบถัดไปเนี่ยที่มิ้นจะเล่นก็คือมิ้นกดการ์ดที่ทำให้บินได้ก็ชนะแล้วค่ะ
สาม ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวมิ้นจะชนะไลน์วิคตอรี่ให้ดู
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ชนะแล้ว เดี๋ยวมิ้นเล่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะ เผื่อเพื่อนๆแบบจะจับได้ว่า เออ เทคนิคมันเล่นยังไงดี พยายามหลีกเลี่ยงในส่วนของไอ้ที่มันต้องไปตกเรือไว้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาเนี่ย
ได้เล่นคนที่สอง แปด
เขามีการนางฟ้านะ ถ้ามิ้นจำไม่ผิดตัวที่สามนี่คือการนางฟ้า
ตาฉันแล้ว สาม
แสดงว่ามิ้นอาจจะใช้เทคนิคปล้นอาคารนี้ไม่ได้
double สอง
แต่ถ้าเขายังไม่กดใช้การ์ดนี้ มิ้นก็สามารถใช้เทคนิคปล้นอาคารจากตรงนี้ได้
double สอง สี่
คนนี้เล่นเก่งเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เขาวางหมากไว้ดี ขอดักไว้ก่อนแล้วกัน
เก้า เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เอาเฮ้ย มันไม่มีว่ะ ไหนลองปล้นหน่อยสิ
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
เป็นเพราะว่าเขายังไม่ใช้การนางฟ้า เขาน่าจะเก็บไว้ใช้ตอนมีแลนด์มาร์ค
double สิบสอง
เดี๋ยวมิ้นอยากจะตกประมาณที่สิบอะ
แปด
เขาจะลายวิกแล้วทุกคน
ตาฉันแล้ว
อืม เราต้องรีบมาแล้ว
double สิบสอง เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย กระโดดแปดไม่นะ
มิ้นเลือกตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้
ต่อสำเร็จ
เอ่อ double สีนะ แล้วมันจะเสียน้อยด้วย ถ้าโดน double สีเราจะโดนคูณสองไปด้วย หนูยิ้มนี้ใช้เงิน แต่ว่าเท่าที่มิ้นเห็นการ์ดนี้จะออกแค่หนึ่งเท่าหรือสองเท่า ไม่เกินนั้น
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค เก้า สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เจ็ด
นี่แหละที่ทำให้เราใช้การขโมยอาคารไม่ได้
สิบ ตาฉันแล้ว
ขอสร้างแรงไม้ก่อนตรงไหนก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เอ่อ เจ็ดถึงเก้า ห้าถึงเจ็ด ห้าถึงเจ็ดดีกว่าเซฟกว่า ถ้าเขาไม่ได้ตรงนี้มินก็คงจะใช้ double นะแต่เดี๋ยว
Double สอง
ไม่เป็นไรมินก็มี double เหมือนกัน
Double สิบ
โอ้ตกใจหมดนึกว่าเขาจะมีบิน ถ้าเขาบินมินก็แพ้เลย
ห้า
คงต้องใช้บินก่อนแล้วแหละ
ตาฉันแล้ว
ไม่นั้นจะเจ็บหนัก <laughs>
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
เงินมิ้นมันหายไปไหนหมดนะ
หก
เห็นไหมเนี่ยมันไม่ทันแล้ว
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ยังจะใช้การทางฟ้าอีกนะ แล้วเพิ่งชนะมาเมื่อกี้เนี่ย